สวัสดีครับวันนี้ผมไก่ SC ก็มาถึงแบ่งปันพระแท้ EP 4 ซึ่งวันนี้ก็จะมีพระหลากหลายเช่นเดิมนะครับวันนี้ก็จะมีนะครับ เป็นเหรียญพระร่วงรางปืนปี 13นะครับปู่โต๊ะปลุกเสกนะครับเป็น ตัวผู้กับตัวเมียคู่นี้ก็15ใบแดงนะครับ มาที่เหรียญนะครับหลวงพ่อทองสุขวัดตะพานสูงปี 22ตอกโค้ดสอเสือด้านหลังนะครับแบบนี้1ใบเทา แล้วก็มาเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับปี 2537 เนื้อเงินนะครับ แบบนี้แบ่งปันในราคา8ใบแดง ต่อมานะครับอันนี้ก็เป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงหันข้างรางคู่ปี 2525 นี่นะครับ แบบนี้แบ่งปันในพารา16ใบแดง องค์ต่อมานะครับ ก็จะเป็นหลวงพ่อคูณนะครับวัดบ้านไร่ปี 17 เป็นเหรียญที่นิยมนะแต่อันนี้สภาพใช้หน่อยเป็นบล็อกนิยมนะครับเป็นบล็อก5แตกนะครับ แบบนี้แบ่งปันในพารา55ใบแดง องค์ต่อมานะครับ เป็น สมเด็จวัดระฆังพิมพ์รูปเหมือนปี 2515 นะครับซึ่งถ้าถามว่าเป็นวัดระฆังแล้วถ้าเป็นพิมพ์พระประธานหรือเป็นพิมพ์สมเด็จก็จะอยู่ในเป็นหลักหมื่นแต่แบบนี้นะครับแบ่งปันในพารา35ใบแดง องค์ต่อมาครับทีเด็ดเลยนะครับองค์นี้จะเป็นสมเด็จตะกั่วนะครับฝังตะกรุดปี 19 หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะครับ มีจานหน้าหลังเลยนะครับองค์นี้ แบ่งปันในพารา25ใบแดง แล้วก็องค์ต่อมาครับอันนี้เป็นเหรียญอากงเฮงเกียปลูกเสกวันที่15ที่ผ่านมา15ตุลาที่ผ่านมานะครับณวัดถ้ำเขาชะอางนะครับ มวลสารหลวงปู่หลิวเป็นหลักเลยนะครับแล้วก็จะมีมวลสารหลากหลายค่อนข้างเยอะเป็นพระเก่าค่อนข้างเยอะอันนี้นะครับต้องบอกว่าเจ้าพิธีก็คือ หลวงพ่อพระมหาสุศักดิ์วัดประดู่นะครับเหรียญนี้มีทั้งพิธีไทยและก็พิธีจีนนะครับต้องบอกว่าท่าน สายเชื้อจีนที่นับถือองค์เทพนะครับเหรียญนี้ตอบโจทย์แล้วก็ทั้งคนไทยที่นับถือศาสนาพุทธก็เช่นเดียวกัน เอาไปบูชาได้เลยแล้วอันนี้เป็นเหรียญแจกสร้าง 1,000 เหรียญนะครับเอาเป็นว่าเหรียญนี้ผมแบ่งปันให้ในพารา8ใบแดง อันนี้นะครับเป็นเหรียญแจกต้องเน้นย้ำนะไม่ได้มีขายที่วัดเป็นเหรียญแจกต้องไปต่อคิวเอานะครับอันนี้มาแบ่งปันให้
นี่ไปเอาไปใช้นะดีมากเลยนะครับพิธีใหญ่นะครับพิธีใหญ่ เดินไปเลยครับ เดินไปเลยเดินไปเลยนะครับ
ก็ทั้งหมดทั้งมวลแล้วนะครับเป็นพระแท้รับประกันทุกองค์นะครับแล้วก็สำหรับท่านมือใหม่ที่หัดสะสมนะครับก็แบบนี้ได้เลยรับประกันให้ทุกองค์ราคาจับต้องได้เอาเป็นว่าดูแลให้ทุกระบบนะครับวันนี้ไก่ที่ขอตัวเพียงนี้สวัสดีครับ